สวัสดีจ้า มื้อวันอาทิตย์ที่หกที่ผ่านมาเป็นวันเกิดแม่ข้อยเนาะ ข้อยก็เลยมาย่างตลาดนัดหาแนวกิน ก็เลยมาเหมาไส้กรอกเพิ่นจ้า สิไปฉลองวันเกิดเพิ่นเนาะ นี่ล่ะแม่ข้อยจ้า ผู้เพิ่น อั่น ซ้อมร้องเพลงมื้อนั้นล่ะ เพิ่นมักร้องเพลงหลาย มาซื้อลำโพงเครื่องเสียงเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเดะ แล้วเราก็มาฮอดบ้านสวนเนาะจ้า บ้านสวนข้อยนั่นอยู่ทุ่งนาเข้าไปเป็นป่าเลิกเลิก โอ๊ย แต่แขกมาฮอดเบิดแล้วบาดนี้ ตายตาย ไผน้อซื้อเค้กมาให้เพิ่นมาเป็นตาแซ่บแท้แหม เบิ่งแหน่ล่ะ แล้วก็มาเตรียมแนวอยู่แนวกินเด้อจ้า มาเบิ่งต้นบักพริกเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นปลูกอิหยังก็งามเดะแม่ข้อยน่ะ เบิ่งแหน่เต็มต้นอยู่ ซุมเอื้อยซุมอ้ายข้อยก็พากันหิวข้าว เอาเอาพากันกินซะก่อนจ้า อ่า ฮอดเวลาก็เตรียมผักเตรียมหยังเด้อจ้า ใกล้สิฮอดเวลาแล้ว แผนกก้อยก็ก้อยไปทางพู้นพู้นน่ะ เอานัวนัวเด้อ อาวเด้อ มาเบิ่งมุมนี้เด้อบาดนี้ ตำบักหุ่ง โอ๊ย เบิ่งเครื่องเพิ่นแหน่ เป็นตานัวตาแซ่บคัก ขอจักครกแหน่เด้อจ้าเด้อ แล้วอาหารเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เต็มโต๊ะหนึ่งบัดนี้ สิพากันกินเบิดบ่น้อเนาะ อันนี้ล่ะจ้าพ่อกับแม่ข้อยเด้อ เบ้ย เพิ่นคือรักกันแรงแท้เนาะ โอ้โอ้ สะออนนำเพิ่นจ้า มื้อนี้เป็นวันเกิดแม่ข้อย เพิ่นครบหกรอบเดะจ้า เจ็ดสิบสองปีแล้ว เบิ่งแหน่ ยังบ่เฒ่าเดะข้อยว่า ยังพากันซิ่งอยู่ เบิ่งแหน่ แนวกินก็เต็มโต๊ะกินเบิดบ่น้อผู้เฒ่าเนาะ ข้อยว่าบ่เบิดคักคักว่ะ อันนี้ก็ชาวแก๊งเพิ่นเด้อจ้า ไปไสไปกันเด้อแก๊งนี้ คันว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้นี่ โอ๊ย พากันมักคักเด้อจ้าแก๊งนี้ เอาเอากำลังสิจุดเทียน Happy Birthday กันแล้วจ้า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดัง
แล้วแล้วข้อยก็ย่างมาเบิ่งข้าวก่อนจ้า อ้ายข้อยเพิ่นหว่านไว้ให้เบิ่งแหน่ ข้อยเฒ่าส่ำแม่ข้อยจักสิเหลือหมู่ส่ำใดเนาะจ้า เพิ่นก็หมู่หลายคัก เห็นรถแล้วก็เบิ่งแหน่ โอ๊ย ข้อยสะออนเพิ่นคัก มีความสุขแรงอีหลีแม่ข้อยนี่ มื้อนี้ก็ยังมีผู้เกิดนำอีกอยู่เด้อจ้า บ่แม่นมีแต่แม่ข้อยเด้อ มา มาเบิ่งเอาวันเกิดไผ นี่ล่ะจ้า เอ้า หมู่รักหมู่แพงข้อย อ้า ขอให้มีความสุขหลายหลายเด้อนางเด้อ จ้า เค้กนั่นปันหมู่แหน่เด้อ อย่าไปร้อยกินเบิดผู้เดียวได้